สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ทำกลางสายฝนรีบเนี่ยรีบแดดครับ เมื่อคืนตกเมื่อคืนตั้งแต่ตีหนึ่งหอด หกโมงสอบมับ น้ำกำลังพอดีพี่น้อง เห็นแต่ มันแมดมันแมด เมื่อเช้ามานี่ขาวภาพครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ลดลงแน่แล้วแต่ว่าทำให้เมื่อแล้วนี่ สงสัยจักสิจังไหนล่ะพี่น้อง ในหวกแน่ครับ เห็ดเบ็ดเพิ่มอีก เอา มาลุ้นกันน้ำมากพี่น้องคือบ่ครับ ใส่เบ็ดเนี่ยหวกน้ำมากลองมากูดู เป็นไง หลังแรกครับ ไปไปเรื่อยครับ สอบเหี้ยหวกลองมึงพี่น้อง คือบ่คือครับ ทั้งสองพี่น้อง เดี๋ยวมาแรกมาไต่กิเลสเสียบครับ ไปเซมกันไปเรื่อยนะพี่น้องนะ ใส่เบ็ดแล้วพอดีครับ อย่างขึ้นมา ปวด พี่น้องเอ้ย ตัวแหลกเลยครับ หมานตะเวนเลยมือเนี่ย ปลาช่อนพี่น้องปลาช่อน ลุดซะลุดซะ ลุดซะ นี่ เรียบร้อยหนึ่งตัวตะเวนเลยครับ นี่ปลาช่อนเป็นโอ้ย กินผิดกติกาเลยพี่น้อง <laughs> เอาแก้มกินครับ โอ้เอายังกินเก่าเก่าแล้วครับ พอก่อนมันนี่พี่น้อง เอาเราพี่น้อง เอาแล้วครับ หนึ่งตัวผ่านไปตัวที่สองเราพี่น้อง เอาแล้วครับ เอาแล้วพูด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  พูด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  พูด พูดเอาแล้วพี่น้อง ตัวสองตัวครับสองตัวสองตัวแล้วพี่น้องสองตัวแล้วครับ เอาเอาเอา ปลาช่อนพี่น้องปลาช่อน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  นี่สองไร่แล้วพี่น้องเอ้ย เยี่ยมเลยครับ อย่างเดี๋ยวบุญเนี่ยมาใส่ครับ ถุงยางนี่ใส่มัน เอาพอโดนครับบัดเนี้ย เราเขาเดี๋ยวครับ ครับพี่น้อง หลังจากมองเขาแรงใส่เบ็ดเลยแล้ว ยามขึ้นได้ปลาคอสองตัว นี่ผมมายาม ยามไปยามมาแต่ยังหัวก็แล้วครับ ยามมายามไปยามไปยามมานี่แหละครับ บังเอิญมาปล่อยแล้วพี่น้อง ไปยังพี่น้องว่า ลอยองค์หลวงลงนะครับ พูดนะ พูดนะพี่น้อง ไปยังพี่น้องว่า บาดพะโลเขาแท้ตกป่าเป็นพี่น้อง พูดนะ ไปเข็งครับ กำเต็มมือพื้นเลยเลยพี่น้อง เดี๋ยวหวกเนี่ย เดี๋ยวปลาคอกเนี่ยล่ะพี่น้องครับ ถ้าไหนเสียบมันนั่น ไป อย่าไปเรื่อยครับ ครับพี่น้อง หลังจากมาขึ้น ใส่เบ็ดไปบ้านนี่ มายาม ปลาเค็งสองตัว อ๋อมาเริ่มตั้งตีหาครับมาเนี่ย ขึ้นมาบ่ เอาละพี่น้องเอาละครับ ว่าละ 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 ว่าละไปยังพี่น้องว่าไปยังครับไปยังไปยังไปยังลุ้นกันครับ ปลาดุกพี่น้องปลาดุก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 ลงน้ำซะเอาลงน้ำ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 โอ้น เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาดุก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  เออ หนึ่งตัวย่ำเศร้าตีหาครับ นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ฮะ มาแบบเท่ๆมันนี่พี่น้องเอ้ยครับ อืม อืม เอา นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง หนึ่งตัวครับ เอาลุ้นกันไปเรื่อยครับ เอาเลยพี่น้อง ว้า อันนี้ปลาช่อนครับ มึงนี่ นี่ มาแตะเศร้าพี่น้อง หวยมามันหลุดครับ อันนี้ปลาช่อนครับ ปลาช่อนปลาช่อนพี่น้องปลาช่อน สองแต้มแล้วครับ เอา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  อืม อืม อืมเอาหลุดแล้วพี่น้อง นี่เป็น <laughs> หลุดแล้วครับ ใส่เงี้ยวหวก วันก่อนฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ยครับหวกลงตรง ลงผาแหละ แต่น้ำผลมาครับ สองตัวเลยพี่น้อง ไปไปหลุดไปเลยครับ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วครับพูด พูดไม่พูดไม่พูดครับ พูดพูดพูด พูด ไปยังพี่น้องว่า พูดพูดพูด อ่ะ อุ้ยปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง ปลาดุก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  ปลาดุกอีกแล้วครับปลาดุกอีกแล้ว อืมมึงนี่ตัวปลาเนี่ยครับ อืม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  อืมอืมอืม เอา เอาเอา นี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเดี๋ยวของมาครับมื้อเนี่ย นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มันแล้วพี่น้องปั๊บ มาแตะเสามาแตะเสาแล้วครับ ไปไปไป ไปเลยครับ ไปหลุดไปเลยเลยพี่น้อง โอ้นกตุ่มพ่อนกตุ่มครับ ตุ่มต่ำต่ำอยู่ ไปยามไปเลยก็น้องพี่น้องเนาะ หลุดไปเลยพี่น้อง ก็เขามุนปุยพี่น้อง ผมเนี่ย ไปอีกครับ ปลาช่อนมาพี่น้องปลาช่อนครับ นี่ <laughs> เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยหมานครับมื้อเนี้ย มาแตะเสามาแตะเสาละครับ ตัวนี้ปลดยากไหมครับ กินลึกพี่น้อง อือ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 กัดคน โอ้ยปลดยากครับ นิดดวงหน่อยแล้วปลดยากพี่น้อง นี่มาแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆฟ้าก็เริ่มสางออกสางออกแล้วพี่น้อง เริ่มแจ้งออกแจ้งออกแล้วครับ ไปลุ้นกันไปครับ ครับพี่น้อง หลังจากยามไปแล้วก็แจ้งพอดีครับพอสางสางพอเห็นหูดีแล้วพี่น้องครับ มาแต่เช้า ก็ถือว่า ยกโป้เลยครับ หมู่บ้านใส่แล้วเดี๋ยวปลาคอสองตัว มายามกลางคืนแต่ไปเข็งสองกาบครับ มายามมื้อเช้าไปเบิ้งพี่น้อง ยามมื้อเช้านี่หมานครับ ปลาช่อนปลาดุกพี่น้องนี่แต่บิ๊กๆเลยครับ บรรยากาศในมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยเสียงนกเสียงหนูฮ้องแซวๆครับ ไม้เราเป็นพี่น้อง เป็นยางไม้เหมือนครับ ทางบรบือบ้านไฟนี่โอ้ย ฟองขาดฟองท่วมพี่น้อง บ้านผมบ้านเกิดเมืองนอนนี่บ่เคยท่วมก็ท่วมครับปีเนี้ย ท่วมครับท่วมเนี่ย ห้วยแอ่งใส่ก็ขาดครับเป็นห้วยเป็นเมืองเป็นสถานที่อ่างเก็บน้ำก็ขาดมึงมึงเพื่อ มูลไปตามตามครับครับ เอาเอาใจซอยพูดทั้งลางเขื่อนนะพี่น้องนะครับ มีสีมีของก็เจ็บขึ้นทางที่สูงนะพี่น้องทางบรบือบ้านไฟครับ เอา ก็ขอบคุณคุณพี่น้องก็ต้องแรงใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเนาะครับ เอาสำหรับวันนี้ก็ลาพี่น้องครับ เงินพอกันไหมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ตามไปเรื่อยๆครับ โอ้ยโอ้ยเอาอีกแล้วไปแล้วเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไปยังครับไปยังไปยัง ไปดูไปดูผุดผุดพี่น้อง ผุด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  ไปยังพี่น้องวะ โอ้ย ผู้แท้กับเพื่อนปต้องลองแต่แรงนี่พี่น้อง โอ้ยปลาเข็งเก่าแล้วครับ เนี่ยเบิ่มเลย โอ้ย กำเต็มมือผมเลยครับ ปลาเข็งปลาเข็ง ฮะ สองเข็งแล้วครับ เก็บนี่เก่าแล้วครับ หัวแง่